สวัสดีค่ะ ต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกับเราอีกครั้งนะคะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าในแต่ละวันเนี่ย โลกเราได้รับของจากอวกาศเยอะแค่ไหน ตัวเลขที่เขาประเมินกันไว้นี่แบบโห เยอะมากนะคะ ประมาณ 48.5 ตันต่อวันเลย แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นฝุ่นเล็กๆ ค่ะ เรามองไม่เห็นหรอก
ครับ เล็กมาก ๆ จนแทบไม่รู้สึกตัว
ใช่ค่ะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยของขวัญจากฟ้าก็ไม่ได้มาเล็กๆนะคะ มาแบบใหญ่ ๆ เลย แล้วก็ทิ้งร่องรอยไว้ในประวัติศาสตร์เราแบบไม่น่าเชื่อ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ เรื่องราวประวัติศาสตร์ที่มาจากสิ่งที่ตกลงมาจากฟ้าจริง ๆ เราจะพาไปดูตั้งแต่อียิปต์โบราณ อาวุธพิเศษของฟาโรห์แล้วก็กระโดดมาเรื่องระทึกระทึกที่เกิดกับผู้หญิงคนหนึ่งในอเมริกา แล้วก็ปิดท้ายด้วยการเดินทางแบบโอ้โหเหลือเชื่อของหินอวกาศก้อนหนึ่ง โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มที่อียิปต์โบราณก่อนเลย ดินแดนพีระมิด ฟาโรห์สุสานตุตันคาเมน หรือคิงตุตันที่ดังมากๆนะคะ
ครับ การค้นพบในปี 1922 นี่ฮือฮาไปทั่วโลกเลย
ใช่ค่ะ แล้วในบรรดาสมบัติเยอะแยะที่เจออะค่ะนะคะ หน้ากากทองคำเอย ราชรถเอย เครื่องประดับสวยๆเอย มันมีของชิ้นหนึ่งค่ะ ที่แบบนักวิชาการสนใจมากเป็นพิเศษ เป็นกริชเล่มหนึ่งค่ะ วางอยู่ข้างๆพระศพเลย ดูสวยงามประณีตมาก แต่ความพิเศษสุดๆของมันอยู่ที่ใบมีดค่ะ
ใช่เลยครับ ตรงเนี้ยแหละที่น่าสนใจมาก ๆ คือใบมีดเนี่ยทำจากเหล็ก ซึ่งในยุคตุตังคาเมน ประมาณ 3,300 ปีก่อน ตอนนั้นเป็นยุคสำริดตอนปลาย การใช้เหล็กมันยังไม่แพร่หลายเลยครับ เทคโนโลยีถลุงเหล็กจากแร่บนโลกนี่ยังซับซ้อนอยู่ไม่ได้ทำกันทั่วไป
เอ้าเหรอคะ เดี๋ยวนะคะ ถ้าอย่างนั้นเหล็กที่ทำกริชนี่มาจากไหนล่ะคะ ถ้าไม่ใช่จากแร่บนโลก
คำตอบก็คือมันมาจากฟ้าครับ
จากฟ้า
ครับผม ผลการวิเคราะห์ทางเคมีหลายครั้งเลยนะ ยืนยันตรงกันว่าองค์ประกอบโลหะในใบมีดเนี่ย โดยเฉพาะสัดส่วนนิกเกิลกับโคบอลต์มันมีลักษณะเฉพาะที่ตรงกับเหล็กจากอุกกาบาตไม่ใช่เหล็กบนโลก
นี่หมายความว่าช่างอียิปต์โบราณนี่เขาเอาของนอกโลกมาทำอาวุธได้ตั้งแต่ 3,000 กว่าปีก่อนเลยเหรอคะเนี่ย มันต้องแบบหายากแล้วก็มีค่ามากๆแน่เลยนะคะ
ถูกต้องที่สุดเลยครับ ยุคนั้นเหล็กหายากยิ่งกว่าทองอีกนะ การได้เหล็กสวรรค์หรือเหล็กอุกกาบาตมาเนี่ย มันอาจจะไม่ได้มีค่าแค่เรื่องความแข็งแรงกว่าสำริดนะครับ แต่อาจจะมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ด้วย ลองนึกภาพคนโบราณเห็นดาวตก แล้วไปเจอหินโลหะที่ตกลงมา มันก็ง่ายมากที่จะเชื่อมโยงกับอำนาจเทพเจ้า หรือพลังเหนือธรรมชาติอะไรแบบนั้น
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ คือพอฟาโรห์มีกริชที่ทำของจากสวรรค์แบบเนี้ยมันก็ยิ่งเสริมบารมี ความศักดิ์สิทธิ์เข้าไปอีก เป็นเครื่องบอกสถานะที่ไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ
จริงๆ ก็มีเจอวัตถุอื่นนะครับที่ทำจากเหล็กอุกกาบาตจากยุคก่อนถลุงเหล็ก ทั้งในอียิปต์และที่อื่น แต่ที่สมบูรณ์แล้วก็สวยงามเท่ากริชของตุตันคาเมนเนี่ย อันนี้หายากมาก มันแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจในวัสดุ แล้วก็ฝีมือช่างชั้นสูงของราชสำนักอียิปต์เลย ที่เอาโลหะต่างดาวมาทำของสุดยอดได้ขนาดนี้
ค่ะ สุดยอดจริง ๆ จากเรื่องกริชล้ำค่าที่เชื่อมฟาโรห์กับท้องฟ้า ทีนี้เราลองข้ามเวลามาหลายพันปีเลยนะคะ มายุคที่เรามีความรู้เรื่องอวกาศมากขึ้น แต่ว่าการเจอกับของจากฟ้าก็ยังเป็นเรื่องน่าตกใจอยู่ดี โดยเฉพาะถ้ามันมาแบบไม่ทันตั้งตัว ตรงนี้แหละค่ะที่มันน่าสนใจจริง ๆ เราจะไปกันที่เมืองเล็กๆ ชื่อซิลาคอกาที่อลาบามาอเมริกา เหตุการณ์นี้เกิดเมื่อ 30 พฤศจิกายน ปี 1954
ครับ ปี 1954 กลางศตวรรษที่ 20 เลย
ใช่ค่ะ ในบ่ายวันนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อแอนเอลิซาเบธฟาวเลอร์ฮอชเธอกำลังแบบงีบหลับอยู่บนโซฟาในห้องนั่งเล่นที่บ้านสบายๆเลย จู่ๆก็มีเสียงดังสนั่น แล้วเธอก็รู้สึกเหมือนมีอะไรหนักๆ ตกใส่สะโพกซ้ายแรงมาก พอตั้งสติได้เธอกับแม่ก็เห็นว่าหลังคาบ้านเป็นรู แล้วก็มีหินดำๆก้อนหนึ่งขนาดเท่าๆเกรปฟรุตวางอยู่บนพื้น ใกล้ๆกับวิทยุที่พังไปแล้วด้วย
ใช่ครับ ก้อนหินที่ว่าเนี่ยไม่ใช่หินธรรมดา แต่มันคืออุกกาบาตซัลเฟอร์เดอร์ ที่มันแตกตอนผ่านชั้นบรรยากาศ แล้วชิ้นส่วนหนักประมาณ 3.8 กิโลชิ้นนี้แหละ พุ่งทะลุหลังคาบ้าน กระดอนกับวิทยุ แล้วก็ปลึบไปโดนตัวเธอพอดี
โห โดนอุกกาบาตตกใส่เลยเหรอคะ แล้วเธอเป็นอะไรมากไหมคะ
โชคดีมาก ๆ ครับ ที่เธอแค่เจ็บ เป็นรอยฟกช้ำใหญ่ ๆ ที่สะโพก ไม่ได้อันตรายถึงชีวิต แต่เหตุการณ์นี้แหละครับทำให้คุณแอนฮอชกลายเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์สมัยใหม่เลยนะ ที่มีบันทึกชัดเจน น่าเชื่อถือว่าถูกอุกกาบาตตกใส่โดยตรง
คนแรกเลย ฟังดูเป็นสถิติที่แบบ ไม่มีใครอยากทำลายเท่าไหร่นะคะเนี่ย
เรื่องนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมานะครับ คืออย่างแรกเลย ความน่าจะเป็นที่คนคนหนึ่งจะโดนอุกกาบาตตกใส่เนี่ย ลองนึกภาพพื้นที่โลกทั้งหมด เทียบกับตัวคนคนเดียว แล้วต้องมีอุกกาบาตตกมาตรงนั้นตรงเวลาพอดีเป๊ะ มันเป็นความบังเอิญที่แบบ เหลือเชื่อจริง
และพอข่าวออกไปชีวิตคุณแอนฮอชเป็นไงบ้างคะ การเป็นคนที่ถูกดาวตกใส่เนี่ย มันเปลี่ยนชีวิตเธอไหมคะ
ๆ โอ้ แน่นอนครับ เธอดังเลยชั่วข้ามคืน สื่อทั้งในทั้งต่างประเทศสนใจมาก มีคนอยากมาสัมภาษณ์อยากมาดูตัวดูอุกกาบาตก้อนนั้น แต่เรื่องหลังจากนั้นก็ค่อนข้างวุ่นวายเหมือนกัน มีเรื่องเศร้าๆด้วย
อ้าวเหรอคะ
ครับ คือมีปัญหาเรื่องใครเป็นเจ้าของอุกกาบาตก้อนนั้น ระหว่างเธอกับเจ้าของบ้านที่เธอเช่าอยู่
อ๋อ เธอไม่ได้เป็นเจ้าของบ้าน
ใช่ครับ สุดท้ายศาลก็ตัดสินให้เธอเป็นเจ้าของนะ แต่ก็ต้องจ่ายเงินชดเชยให้เจ้าของบ้านไป แล้วหลังจากนั้นเธอกับสามีก็พยายามจะขายอุกกาบาตแต่ว่าช่วงนั้นกระแสมันเริ่มซาแล้ว ประกอบกับตอนนั้นเป็นยุคสงครามเย็น คนสนใจเรื่องอวกาศในมุมการแข่งขันมากกว่า เรื่องแปลกๆแบบนี้ สุดท้ายก็ไม่มีใครให้ราคาที่พอใจ เขาเลยบริจาคให้พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติอลาบามาไป ในปี 1956
โห ฟังดูมีหลายมุมเลยนะคะ ทั้งน่าทึ่งทั้งน่าเห็นใจ
ครับ มันสะท้อนมุมความเป็นมนุษย์ที่ต้องรับมือกับชื่อเสียงที่ไม่คาดฝัน แล้วก็ความซับซ้อนทางกฎหมายสังคม ที่ตามมาจากการเจอเรื่องธรรมชาติยิ่งใหญ่แบบนี้
ค่ะ จากเรื่องของคุณแอนที่ได้สัมผัสหินอวกาศแบบใกล้ชิด ทีนี้เราลงไปดูเรื่องหินอวกาศอีกก้อน ที่การเดินทางของมันหลังจากตกมาแล้วก็ซับซ้อนมาติดตามไม่แพ้กันเลย คราวนี้เราไปที่รัฐแอริโซนาค่ะ ที่นั่นมีที่ที่เด่นมากๆ คือหลุมอุกกาบาตแบริงเจอร์ หรือที่เรียกง่ายๆว่า Meteor Crater
ครับ หลุมยักษ์เลย ใหญ่มาก
ใช่ค่ะ ใหญ่มาก เส้นผ่านศูนย์กลาง 1.2 กิโลเมตร ลึก 170 เมตร เกิดจากอุกกาบาตเหล็กนิกเกิลชนเมื่อประมาณ 50,000 ปีก่อน
นานมากนะครับ
แต่เรื่องที่เราจะคุยกันไม่ใช่เรื่องตัวหลุมโดยตรง แต่เป็นเรื่องเศษอุกกาบาตชิ้นหนึ่ง ที่เชื่อว่ามาจากตอนที่ชนครั้งนั้นแหละ เศษชิ้นนี้มีเรื่องราวน่าสนใจมาก จนได้ชื่อเล่นว่าอุกกาบาตตะกร้า Basket Meteorite ค่ะ
อุกกาบาตตะกร้า ชื่อก็ตรงตัวเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
นักโบราณคดีไปขุดค้นแหล่งที่อยู่โบราณของชาวพื้นเมืองอเมริกัน ใกล้ๆหลุมนั่นแหละ แล้วก็เจอหินโลหะหนักๆก้อนหนึ่ง วางอยู่ในตะกร้าสานโบราณ
อ๋อ อยู่ในตะกร้าเลยชื่อนี้
ครับ คาดว่าชาวพื้นเมืองอาจจะเก็บมาเพราะเห็นว่าแปลก หรืออาจจะมีความเชื่ออะไรบางอย่างเกี่ยวกับมัน
แค่ตอนเจอก็น่าสนใจแล้วนะคะ แต่เห็นว่าการเดินทางของมันหลังจากนั้นยิ่งกว่าอีกเหรอคะ
ใช่ครับ เรื่องมันพีคตรงนี้แหละ คือหลังจากเจอแล้วบันทึกไว้แล้ว อุกกาบาตตะกร้าก้อนนี้ก็เหมือนหายไปเลย ไม่มีใครรู้แน่ว่าไปไหนต่อ จนหลายสิบปีผ่านไป เรื่องไม่คาดฝันก็เกิด
เกิดอะไรขึ้นคะ ไปโผล่ที่ไหนแปลกๆ หรือเปล่า
ถูกต้องเลยครับ หลายสิบปีหลังจากหายไป มีรายงานว่าอุกกาบาตก้อนนี้ น้ำหนักประมาณ 635 กรัม ถูกเอาไปวางขายปนกับของเก่าอื่นๆ ในงานเปิดท้ายขายของที่เรียกว่า yard sale นะครับ
ฮะ จริงเหรอคะ ขายในงานเปิดท้ายเนี่ยนะ
ครับ ลองนึกภาพตามสิครับ อุกกาบาตแท้ๆ มีประวัติศาสตร์ยาวนานทั้งจากอวกาศ จากวัฒนธรรมโบราณ วางขายรวมกับจานชามเก่าๆ เครื่องมือทำสวน
ไม่น่าเชื่อ นี่มันยิ่งกว่าในหนังอีกนะคะ แล้วใครไปเจอคะเนี่ย ต้องตาถึงมากๆเลย
โชคดีมาก ๆ ครับ มีชายเกษียณคนหนึ่งจากวิสคอนซิน ชื่อเดวิดชาลส์ เขาเป็นนักสะสม แล้วก็พอรู้เรื่องธรณีวิทยาอยู่บ้าง เดินดูของใน yard sale ที่แอริโซนาแล้วไปสะดุดตาหินโลหะหน้าตาประหลาดก้อนนี้เข้า เขาสังเกตเห็นลักษณะบางอย่าง เช่นมันหนักผิดปกติ มีร่องรอยเหมือนหลอมละลายตอนผ่านชั้นบรรยากาศ เลยสงสัยว่า เอ๊ะ หรือจะเป็นอุกกาบาตซื้อมาในราคาไม่กี่ดอลลาร์เอง แล้วเอากลับไปตรวจดู ผลก็ยืนยันว่าเป็นอุกกาบาตจริง ๆ แล้วพอเทียบข้อมูลกับเก่าก็ค่อนข้างแน่ใจว่า นี่แหละ อุกกาบาตตะกร้าที่หายไป
สุดยอด เหมือนตามหาสมบัติเจอเลยนะคะ แล้วสุดท้ายมันได้กลับไปที่ที่ควรอยู่ไหมคะ
หลังจากนั้นก็มีการประสานงานกันครับ ในที่สุดอุกกาบาตตะกร้าก้อนนี้ ก็ได้กลับไปที่ศูนย์ข้อมูลและพิพิธภัณฑ์ที่ Meteoroid Crater อีกครั้ง ได้กลับไปอยู่ใกล้ๆบ้านเกิดของมัน หลังจากผจญภัยผ่านเวลาผ่านมือคนมาเยอะแยะเลย
ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพรวมใหญ่ขึ้น การเดินทางของอุกกาบาตตะกร้าเนี่ยมันน่าทึ่งจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่จากอวกาศมาโลกเมื่อ 50,000 ปีก่อนนะ แต่มันยังเดินทางผ่านยุคสมัย จากมือชาวพื้นเมืองโบราณ มานักโบราณคดี แล้วก็หายไปโผล่ในกองของเก่าราคาถูก แล้วก็มีคนมาเจออีกครั้ง
ถูกต้องครับ เรื่องนี้มันสะท้อนให้เห็นว่าวัตถุจากนอกโลกพวกนี้ไม่ใช่แค่ก้อนหินก้อนโลหะ แต่มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์มนุษย์ได้ลึกซึ้งมาก มันถูกค้นพบ ถูกตีความ ถูกให้คุณค่า ถูกซื้อขาย ถูกลืม แล้วก็ถูกเจอใหม่ วงจรชีวิตของมันบนโลก ผูกพันกับเรื่องราวของเราอย่างแยกไม่ออกเลย มันแสดงให้เห็นว่าประวัติศาสตร์จักรวาลกับประวัติศาสตร์มนุษย์เนี่ยมันสอดประสานกันได้น่าอัศจรรย์ ผ่านของชิ้นเดียวที่เดินทางข้ามเวลา ข้ามอวกาศมา
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงคะ จากกริดเหล็กสวรรค์ของฟาโรห์มาถึงเรื่องระทึกของคุณแอนฮอดเจอร์ส แล้วก็การผจญภัยของอุกกาบาตตะก้า เรื่องพวกนี้บอกอะไรเราบ้างคะ
มันบอกเราว่าประวัติศาสตร์ไม่ใช่แค่เรื่องของกษัตริย์ สงคราม การเมือง ศิลปะที่มนุษย์สร้างขึ้นเท่านั้น แต่มันยังรวมถึงปฏิสัมพันธ์ซับซ้อนที่เรามีต่อโลกธรรมชาติ และก็จักรวาลรอบตัวเราด้วย เหตุการณ์ที่ดูเหมือนบังเอิญสุดๆ อย่างอุกกาบาตตกใส่คน หรือเทคโนโลยีอวกาศถูกใช้ตั้งแต่ยุคโบราณ หรือแม้แต่การเดินทางของหินอวกาศในตลาดนัด พวกนี้ไม่ใช่แค่เรื่องแปลกๆ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของภาพใหญ่แห่งประวัติศาสตร์ครับ เรื่องราวเหล่านี้มันก่อร่างสร้างความเข้าใจของเราต่อโลก ต่อจักรวาล ต่อตำแหน่งของเราในนั้น มันกระตุ้นให้เราตั้งคำถามถึงความหมาย คุณค่า ความเชื่อมโยงระหว่างสิ่งที่ดูเหมือนไม่เกี่ยวกัน มันแสดงให้เห็นว่าแม้แต่เหตุการณ์เล็กๆ จากวัตถุที่ตกลงมาจากฟ้า ก็ทิ้งร่องรอยที่ลบไม่ออกไว้ในบันทึกและจิตสำนึกร่วมของมนุษยชาติได้
ฟังแล้วก็อดคิดต่อไม่ได้เลยนะคะว่า นอกจาก 3 เรื่องที่เราคุยกันวันนี้แล้ว ยังมีเรื่องราวประวัติศาสตร์อีกมากน้อยแค่ไหนที่ตกลงมาจากฟ้า รอให้เราไปเจออยู่ อาจจะมีอุกกาบาตอีกเยอะแยะ ซ่อนอยู่ในซากโบราณ ถูกเก็บในพิพิธภัณฑ์โดยไม่มีใครรู้ที่มา หรืออาจจะวางประดับอยู่ในบ้านใครสักคน โดยที่เจ้าของไม่รู้เลยว่ามีชิ้นส่วนจากนอกโลกอยู่ มีประวัติศาสตร์อีกกี่หน้า กี่บท ที่ยังซ่อนอยู่ รอวันที่จะเปิดเผยตัวเองออกมา เป็นคำถามที่น่าสนใจ ทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อจริง ๆ ค่ะ สำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะ หวังว่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวกับของจากฟ้าเหล่านี้ จะให้ทั้งความรู้ใหม่ๆ แล้วก็จุดประกายความอยากรู้อยากเห็นให้ทุกท่านนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ